ทุกท่านครับเริ่มแล้วนะครับ งานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ โคราชฟาร์มเมอร์ 2024 ครับ นี่จะเป็นเวทีกลางนะครับเราจะเปิดเวลา 16:15 น.โดยนายกิตติศักดิ์ธีรวัฒนานะครับรองผู้ว่าการจังหวัด นครราชสีมามีนาย วิโรจน์ทรงรัตนานะครับ เป็นผู้กล่าวรายงานเกษตรกรจังหวัดนะครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังจัด พื้นที่เพื่อรอความ สมบูรณ์แบบของงานมีบูธเดียวนะครับสามสาวเลยครับ ปกติไปหน้าศาลากลางเขาจะใช้3 เมตรนะครับ วันนี้เขามาสามสาวคนละ3 เมตร วันนี้เขามา สามสาวได้2 เมตร นะครับเนี่ยมาแจมตรงนี้ด้วย ไส้เดือนบุญรักฟาร์มนะครับผม พรเทวินนะไม้แปลกไม้งามครับผม ลูกค้าเริ่มเข้าจับจ่ายแล้วนะครับสนุกสนานกันแล้วได้ขายกันแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาขายดีบักขนาดเลยเข้ามา โอ้นั้นหวานใช่ไหน โอ้โหขายดีขายดี อย่าเพิ่งหาวนะครับอย่าเพิ่งหาวแม่ค้าอย่าเพิ่งหาว
ชอบด่าเก่งเก่งจ้าไป
สดๆเลย อ๋อเยี่ยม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 
อาจารย์เขายังไม่เปิดร้านเลยของหมดแล้ว
กบค่ะ
โคราชค่ะ
กบโคราชไม่ใช่กบสุรินทร์นะกบโคราช ถ้ากบสุรินทร์
มีน้ำพริกมีหนังกบกรอบแล้วก็ถั่วกบจ้า
กบสุรินทร์ต้องพูดเขมร โอ้ยนี่กบยัดไส้ปกติเห็นแต่เขาเจ้าย่างเนาะ
ยัดไส้ จ้ะ
เดี๋ยวผมส่งให้น้องผมดูก่อนเลยเนี่ยเขาพัฒนาไปเยอะนะมึงไปย่างไม่ทันขายนะต้องบอกมัน
อันนี้อบเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
อบแล้วก็มาซีม
เยี่ยมมากเลย กบยัดไส้นะครับแต่ว่าเป็นกบอบนะครับไม่ใช่กบย่าง
ค่ะ
100 บาทกบอั่ว ปลานะครับปลาไร้กล้าง ต้องถอดก้างเนาะ
ใช่ค่ะบ้านผีแล้วนวดด้วยน้ำสับปะรด
โอ้โห
ไม่มีก้างแทรกเนื้อแล้ว
ไม่มีก้างอันนี้คืออะไรเหมือนกัน
อันนั้นปลาจีนจ้ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นปลาจีนปลาส้มปลาจีนปลาส้มปลา
เดี๋ยวต้องซื้อเดี๋ยวต้องซื้ออันคอลอแคลนี่ไปเป็นกับแก้มก่อน อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานจ้ะเป็นหมูล้วนจ้า
โอ้โห มาตรฐานอยู่โคราชเราเนาะ
ใช่จ้า
วันนี้อันนี้ขายยังไงเนี่ยเป็นตัวเป็นตัว
อันนี้ถ้าเป็นสองตัวนี้สองตัว100จ้ะ
โอ้ต้องตัว100
ตีน้ำหนักออก
เมื่อก่อนเคยจะไปกินปลาส้มยโสธรเนี่ยโคราชบ้านเราก็ต้องเยอะแยะเลย
ปลาเป็นสูตรสมุนไพร
สูตรสมุนไพรเลยเนาะโอเคครับผมครับผม ตังเติมเงินเติมเงินเติมเงิน ขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้ถ่ายรูป สู้สู้สู้ ผักออร์แกนิกเดี๋ยวยิ้มแย้มขนาดเจ้าของ บ้านก็ยิ้มงามขนาดเลย <laughs> อ้าวน้องโชคผมจะหมดแล้วครับกับน้องต้นจะหมดแล้วครับเดี๋ยวจะได้ไปเอามาใหม่แล้วครับ <laughs> เสื้อผ้าก็จะหมดแล้วครับ <laughs> อ๋อสิริพร งานผ้า สวยๆ อยู่มุมนี้นะครับอยู่ใกล้ๆหอปารีสเนี่ยนะครับใครสนใจมาดูได้ มาเลือกมาชมอันนี้มาจากบัวใหญ่ บัวลายบัวลาย ยิงยาวๆไปเลยครับพี่น้องครับ ยิงยาวๆไปแล้วครับยิงยาวๆไปแล้วครับ ยิงยาวๆไปแล้วครับตอนนี้ไม่สนใจขายนะครับดูเน็ตอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ขายหมดแล้วครับนำมาใหม่นะครับเนี่ยขายหมดไปแล้วเนี่ย เพิ่งไปรับมาสดๆเลย อันนี้มาจากวังน้ำเขียวนะครับมาจากวังตะกี้เห็นนอนไปแล้วหนึ่งตื่นก็เลยจะมาขโมยของอยู่ นี่แม่แกมาแต่ตี 2เนี่ยมาจากวังน้ำเขียว <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลยแพงเดียวเนี่ย มดแล้วเนี่ยเขามากไปเอาไม่เองเนี่ยมดแล้วเนี่ย ไม่แพงเลยเจ้าของสวนมาเองในวันนี้ ปกติเราขายอยู่หน้าศาลากลางนะครับทุกวันศุกร์นะครับ อีอย่างแม่ข้าวหมากใบบัวก็มีอีกโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย ปกติจะขายอะไรนะ มีอย่างเกาะที่ผมกินประจำยังเกาะก๋วยจั๊บ วันนี้เขาไม่เอาไฟขึ้นมาเลยไม่ได้ขายจ้อย เดี๋ยวไปขายหน้าศาลากลางวันศุกร์กันแล้วกัน วันนี้ถือว่ามาพักผ่อน ปื๊ดมาจะอ่อนน้องใหม่ไงแต่เนี่ยปาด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 
20 บาทยกหน่อไปเลยค่ะ
ปาดกินได้ทั้งวัดเลยนะกินได้ทั้งวัดนี่เนี่ย
สบายเซนะ20 บาท
ไพเซเลย แต่ว่าทั่วโลกจะมาซื้อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฝากขายนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้ว ขอบคุณครับ